ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ 6 นะครับ <coughs> ข้อ 6 นะครับ I have a flower bed that measures 12 meters by 8 meters. I wish to create a half meter wide path around the edge of the bed as shown below using square paving slabs measuring 50 cm by 50 cm. Diagram not to scale. How many paving slabs do I need? ก็คือฉันมีทุ่งดอกไม้ที่มีขนาด 12 คูณ 8 เมตร I wish to create a half meter wide path around the edge of the bed. ฉันอยากจะสร้างทางเดินกว้างครึ่งเมตรรอบๆขอบของทุ่งดอกไม้ As shown below ดังที่แสดงด้านล่าง Using square paving slabs โดยใช้ Square ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ Paving ก็คือทางเดิน การปูทางเดินนะครับ Slab เนี่ยก็คือจะเป็นแผ่นปูนะครับ ดังนั้น square paving slab จึงหมายถึงแผ่นปูพื้นสี่เหลี่ยมจัตุรัส Measuring 50 cm by 50 cm ขนาด 50 คูณ 50 เซนติเมตร แล้วก็ให้รูปมานะครับ แต่ว่ารูปเนี่ย diagram not to scale รูปไม่ตามอัตราส่วน How many paving slabs do I need? ฉันต้องใช้แผ่นปูพื้นกี่อัน ก็ตามที่เขาบอกนะครับว่าเขาบอกว่ามีทุ่งดอกไม้ขนาด 12 คูณ 8 เมตร อยากสร้างทางเดินกว้างครึ่งเมตร ตามรูปที่ให้มาเลยนะครับ เขาอยากทราบว่าต้องใช้แผ่นกี่อัน วิธีคิดเนี่ยก็ง่ายๆเลย เราก็เอาพื้นที่ ปูแผ่น พื้นที่ ที่ต้องปูนะครับ ใช้คำว่าเป็นพื้นที่ paving แล้วกัน หารด้วยพื้นที่ของ ตัวแผ่นปูแต่ละอัน เราต้องพื้นที่ paving เป็นเท่าไหร่ วิธีคิดนะครับ ก็ ถ้าเอาให้คิดง่ายๆเนี่ย พื้นที่ paving ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่แรงเงาตามนี้นะครับ ก็คือตรงพื้นที่กรอบ วิธีคิดเนี่ยก็คิดได้หลายแบบ อาจจะ เอาพื้นที่ใหญ่ ลบพื้นที่เล็ก ก็จะได้พื้นที่กรอบ อันนี้คือวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือทำการ ตี ตัดออกแล้วก็คิดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ละอัน แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเอาใหญ่ลบเล็กนะครับ ใหญ่เนี่ยเรารู้แล้วว่าคือ 12 คูณ 8แต่ว่าพื้นที่เล็กเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือต้องเอา พื้นที่ตรงนี้นะครับ วิธีคิดเนี่ยก็คือเอากว้างคูณยาวเลย ทีนี้เรารู้แล้วว่า ไอ้กรอบตรงนี้เนี่ย คือ 50 เซนติเมตร หรือก็คือ 0.5 เมตร ตรงนี้นะครับคือ 0.5 เมตร เช่นเดียวกันกับตรงนี้ 0.5 เมตร ฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ก็เลยมีค่า 11 เมตร แล้วก็ ด้านกว้าง ก็จะเป็น 8 ลบ 0.5 ลบ 0.5 ก็คือ 7 เมตร ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น 11 คูณ 7 ทีนี้พื้นที่ slab ล่ะ เขาบอกแล้วนะครับว่าตัว square paving slabs เนี่ย วัดได้ 50 คูณ 50 ฉะนั้นตรงนี้ก็หารด้วย 0.5 คูณ 0.5 คิดออกมาก็จะได้เป็น 96 ลบ 77 หารด้วย 0.25 เท่ากับ 19 หาร 0.25 เท่ากับ 76 ก็เลยตอบข้อ B นะครับ สรุปแล้วสำหรับข้อ 6 นะครับ ก็คือเขาบอกว่ามีทุ่งดอกไม้ขนาด 12 คูณ 8 แล้วก็อยากสร้างทางเดินกว้างครึ่งเมตร โดยใช้ตัว Square Paving Slab 50 คูณ 50 ใช้กี่อัน ก็เอาพื้นที่ที่ต้องปูหารด้วยพื้นที่ของแผ่น ก็เป็น 12คูณ8ลบ11คูณ7หาร 0.5คูณ 0.5 เท่ากับ 76 ก็เลยตอบข้อ B นะครับ ข้อนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ 1 เลยก็คือความกว้างของภายใน ความกว้างยาวของภายในนะครับ ไม่ได้ลบแค่ 0.5 ต้องลบ 0.5 2 ครั้ง เพราะว่ามี 2 ด้าน เช่นเดียวกันกับความกว้างนะครับ ก็ 8 ต้องลบ 0.5 2 ครั้งเช่นกัน อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือตัวหาร 50 เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับ 0.5 เมตรนะครับ ก็เป็น 0.5 คูณ 0.5 ตรงนี้ก็ต้องระวังว่าเป็น 0.25 นะครับ ได้ 76 ก็เลยตอบข้อ B สรุปข้อ 6 ตอบข้อ B นะครับ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool